คุณรู้ไหมว่าที่บ้านหรือที่ทำงานของคุณ ภาพที่คุณจะขาดไม่ได้เลยถ้าคุณต้องการค้าขาย บ้านคุณจะขาดไม่ได้เด็ดขาด คุณไปสำรวจค่ะถ้าบ้านคุณขาดไปหามาถ้าคุณไม่มีตังค์ คุณเอาจากมือถือแล้วไปปริ้นออกมาค่ะไม่เกิน10 บาท ฟังนะคะทุกอย่างต้องใช้เงินให้น้อยใช้สมองให้เยอะเข้าใจนะคะเงินน่ะใช้ให้น้อยใช้สมองให้เยอะแล้วมันจะก่อเกิดเงินมหาศาล สิ่งนั้นก็คือ ม้า8ตัวค่ะ ทุกคนฟังให้ดีถ้าวันนี้คุณเลือกแล้วที่คุณจะค้าขายเลือกที่จะเป็นแม่ค้าเลือกที่จะทำการค้าทุกคนต้องมีม้า8ตัวไม่ใช่ม้าฮี เป็นๆนะคะ รูปภาพม้าค่ะหรือรูปปั้นม้าค่ะ8ตัว ทุกคนฟังให้ดีนะคะ ม้า8ตัวใครทำธุรกิจออนไลน์ใครทำธุรกิจค้าขายใครที่ซื้อมาขายไปต้องมีม้า เพราะทุกคนฟังให้ดี ม้าเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของการสำเร็จเรื่องค้าขาย 100% เลยคนจีนค้าขายไม่มีที่ไหนน้อยมากทุกคนครูแทบไม่เห็นเลยนะที่จะไม่มีเขาจะมีม้า8ตัว ม้า8ตัวค่ะทุกคนเขามองว่าเป็นการที่แบบทำธุรกิจแบบ infinity รวยไม่มีที่หยุดทุกคนม้ามันจะถูกควบโดยเรานะคะในความเป็นจริงนะคะม้าเนี่ยจะถูกควบคุมโดยเราเราค้าขายแสดงว่าเราอยากมีกำไรเราจะทำไม่หยุดแต่เราจะทำแบบไม่เหนื่อยเพราะมีม้าช่วย เห็นไหมถ้าเราวิ่งเองเราเหนื่อยแต่ถ้าเรามีม้าแล้วเราควบม้า เราจะไม่เหนื่อยมาก แต่ม้าจะทำให้เราไปถึงเส้นชัยไวจะทำให้เรารวย infinity เพราะฉะนั้นค่ะฟังดีๆนะแต่ถ้าสำหรับบ้านใครที่ต้องการให้สมมุตินะ อุ๊ยอยากได้เรื่องของสุขภาพเรื่องของความรัก ต้องใช้ม้า3ตัวนะคะครูค้ามีม้า8ตัวกับม้า3ตัวได้ไหมไม่ได้ ครูค้าบ้านหนูมีม้า8ตัวมี3ภาพไม่ได้ แต่3เท่าไหร่ทุกคน ไม่ได้ ม้าเกินเหนื่อยไม่รวยทำไงก็ไม่รวยเหนื่อยอย่างเดียวเหนื่อยโคตรๆวันนี้ให้ไปสำรวจค่ะ ถ้าบ้านคุณบริษัทคุณหรือที่ไหนก็ตามมีม้าเกิน8ตัวเหนื่อยแต่ไม่สำเร็จ ถ้าม้าบ้านคุณมี5ตัวไม่ได้3ตัวได้ถ้า3ตัวบอกถึงความรักครอบครัวการขัดแย้งจะไม่มีจะนะคะม้า3ตัวบอกถึงสุขภาพกับความรักใช่แล้วค่ะ ถ้าบ้านใครทะเลาะกันบ่อยลูกเกเรนะคะลูกแบบทะเลาะกับพ่อแม่พ่อแม่ชอบดุด่าบ่นลูกหรือคุณชอบทะเลาะกับสามีพูดอะไรไม่ลงรอยกันมาเป็นเวลาช้านานขนาดครูให้กราบสามีคุณก็ทำไม่ได้ เพราะมันรู้สึกแบบว่า คุณจะรู้สึกแบบทำไมต้องหงอเขาทำไมต้องกราบเขาบ้าไปแล้วกูเก่งกว่ามันอะไรแบบนี้ใครที่ยังมีจิตอคติแบบนี้ ไปซื้อม้า3ตัวไม่ใช่ม้าเป็นยี่ยี่ยี่แบบนี้นะคะเป็นภาพของม้าค่ะม้า3ตัวจะบอกถึงความรัก ไม่เกินอันนี้บอกเลยนะไม่เกิน1ปีภายใน1ปีคุณเห็นผลแน่นอน ทุกคนบ้านครูมีม้าตั้งแต่ครูย้ายเข้ามาอยู่เลย จริง ม้า8ตัว ครูเชื่อเรื่องนี้มาตั้งแต่ไหนไม่รู้นะไม่รู้ด้วยเป็นเรื่องมู เพราะรู้จักเพื่อนที่เขาเป็นคนจีนเขาบอกว่า ถ้าเราอ่ะไม่ได้เป็นข้าราชการแต่เราเป็นแบบแม่ค้าพ่อค้า ยังไงต้องมีม้าบ้านต้องมีม้า8ตัวครูจำได้แค่นี้ แต่พอเริ่มที่จะมูเฮ้ยจริงเว้ย เรามีม้า8ตัวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะเดี๋ยวถ่ายไปลงเฟซให้ดู แต่อย่ามีเยอะนะครูคะหนูมีในห้องนอน8ตัวหนูมีในห้องทำงาน8ตัวหนูมีในอันนี้8ตัวไม่ได้ค่ะไม่ได้บ้านหนึ่งหลังต้องมีแค่ภาพเดียว8ตัว ครูคะมี8ตัวกับ3ตัวได้ไหมไม่ได้ถ้าจะเลือกอย่างหนึ่งนะคะเลือกการค้าเลือก8เลือกครอบครัวให้อบอุ่นให้ สมานฉันท์หรืออะไรก็ตามเลือก3นะคะอย่าเลือกทั้ง2อย่าง